สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ฟ้าพาพี่มาพาน้องมาเปิดราคางัวหนาคอกหนาฟาร์ม ของพานต่อมเพิ่นพี่น้องโรงเรียนมัทราชนี่แหละติดโรงเรียนเลยพี่น้องโรงเรียนมัทราชน้องลมย่างหนองหอพานต่อมต่อม อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่ามื้อนี้มีความต้องการอยากเปิดอ่า เปิดราคางัวเนาะเอายกคอกเนาะพานแม่นบ่ ยกคอกเลยเพิ่นมีภารกิจเพิ่นบ่อยากเลี้ยงแล้ว เพิ่นว่ามีภารกิจอันนี้เพิ่น เลยอยากขายยกคอกเพิ่นว่าเปิดราคายกคอกหันผู้ใดซื้อยกคอกนี่ลดพิเศษเพิ่นว่าอ่าซื้อประตูโตแต่ว่าเพิ่นก็สิเปิดเป็นโตแล้วพี่น้องเพิ่นจะเปิดเป็นโตให้พ่อพี่น้องได้ชมราคาแล้วก็สนใจก็โทรมา อ่าติดต่อสอบถามแล้วก็ เว้ารายละเอียดกันแล้วก็ต่อรองกันอ่าอยากซื้ออยากขายกันสิซื้อกันแนวใดแบบใดก็ตกลงราคากันเปิดโตแรกเลยพี่น้องแม่นี่คือแม่แยกลูกได้ลูกนึงแล้วแม่นบ่นี่
ลูกหนึ่งลูกสอง
ลูกลูกสองล่ะลูกสองแต่ว่ามาผสมบ่ติดเขาเอิ้นว่างัวเนื้อเพิ่นตีเป็นสายเนื้อให้พี่น้องตัวนี้เนาะตีเป็นสายเนื้อให้ตอนนี้ อ่าพี่น้องเบิ่งนี่คือตอนนี้มันยุบจักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นว่าแต่ขั้นตอนมันเต็มนี่เต็มขนาดใหญ่ขนาดผมก็เบิ่งอยู่พี่น้องว่างัวตัวนี้มันยาวยาวเด้พี่น้องเบิ่งยาวเบิ่งความยาวเพิ่นพี่น้อง งัวบ้านๆสายบ้านๆเฮาแต่ว่ามันยาวพี่น้องนะ พันอยากได้เท่าใดก่อนพ่อต้อม
เปิดสองครับ
เปิดสองว่าซั่นเพิ่นเปิดไว้ สองหมื่น ให้ต่อรองพี่น้องเปิดให้ต่อรองเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เล็กๆน้อยๆครับต่อได้เล็กน้อย
เบิ่งท้ายเพิ่น ต่อได้นิดหน่อยเพิ่นว่าเบิ่งถ่ายอ่ะนี่คืองัวหมันเด้พี่น้องงัวหมันเอาไปต่อยอดพี่น้องสร้างกำไร อ่ะอยู่ห่มจักหน่อยอ่ะพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งรายละเอียดของงัวถ่ายสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเบิ่งต้นโตยาวแล้วพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งทางนี้ เนื้อหนังดีเด้พี่น้องเนื้อหนังดีต้นโตดีพี่น้องนะ ยาวสีออกนวลๆนะพี่น้องเนาะสีออกนวลๆงัวบ้านเฮา อ่ะ
เชื่อง <laughs>
เชื่องเชื่องพี่น้อง เชื่องเชื่องเพิ่นได้ลูกละสองพี่น้องแต่ว่า
เชื่อง
มาผสมบ่ติด ตัวที่สามเพิ่นก็เลยอยากเปิดราคาอยากปล่อยออกไป อ่ะเพิ่นมีภารกิจ ธุรกิจเพิ่นเพิ่นก็เลยอยาก เปิดเบิดคอกอยากยกคอกไปให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอด ตัวนี้สองหมื่นเนาะ
ครับผมอีกสอง
สองหมื่นผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวสุดท้ายคลิปผมจะขอเบอร์โทรเพิ่นไว้นำเอาไปเบิ่งตัวต่อไปเอาตัวนี่บีบแม่สาวหน่อยบีบพี่น้องงามงามพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อนพี่น้อง อุ้ย
หกเดือนครับหกเดือนครับ
ว่าแต่หกเดือนหามือที หกเดือนหามือบีบมาสเตอร์เด้พี่น้องนี่ เนี่ยบีบสาวหน่อยบีบพี่น้องเป็นลูกของผู้ใดนี่ เป็นลูกของตัวใด
ลูกผสมหลอดดี
นัดบ่หมายถึงว่าแม่แม่ตัว
แม่แม่นี่ครับ
โอ้แม่นวลน่ะเนาะแม่นวลเออแม่อยู่ในขอบพี่น้องบีบตัวนี้พี่น้องบีบ อุ้ยพี่น้องบีบ เอาไปสมกับว่าจิวเอาไปสมกับซาโลเล่ได้เลยสายเนื้อโดยตรงพี่น้องสายเนื้อกำลังมาแรงช่วงนี้พี่น้องเนาะสายเนื้อกำลังอู้ตันดีครับพี่น้อง อยากได้เท่าไหร่กันนี่เปิดไว้
หมื่น หมื่นเอ็ดครับ
หมื่นหนึ่งพันพี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอุ้ยพี่น้อง เอาไปเป็นแม่ขอกแม่ขายแม่พันธุ์สายบีบพี่น้องนี่โอ
สายเหนือครั้บสายเหนือ
ไล่พร้อมนี่พี่น้องไล่พร้อมสายเนื้อโดยตรงพี่น้องนี่คือสายเนื้อเอาไป อ่า พัฒนาต่อใส่ก็ว่าจิวเข้าไปใส่ซาโลเล่ก็ได้ใส่บีบใส่กัดได้เบิดเลยเนาะสายเนื้อเพิ่นพี่น้องสิบเอ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันต่อรองเอาพี่น้องเนาะบีบ อันนี้หัวตาหกเดือนพี่น้อง ห้ามือหกเดือนห้ามือนี่ตัวที่สองตัวที่หนึ่งสองหมื่นเพิ่นเปิดไว้อันนี้แม่มัน งัวเนื้อพี่น้องตัวนี้ก็เป็นแม่สาวไปเป็นแม่พันธุ์ได้พี่น้องเนาะแม่ขอกแม่ขายแม่พันธุ์สายบีบได้นี่ตัวนี้เอาบักผู้น้อยบาดนี่นาสนใจบักผู้น้อย นี่ผู้น้อยในคอกเพิ่นพี่น้อง นี่ในคอกเดี๋ยวผมให้เบิ่งคักๆพี่น้องในคอกบักผู้น้อยตัวนี้ก็ประมาณจักเดือนแล้วพ่อต้อม
ตัวนี้เจ็ดเดือนครับตัวนี้
เจ็ดเดือนอ่าเบิ่งผู้น้อยพี่น้องเจ็ดเดือน ผู้น้อยรอรอรอได้นี่รออยู่เนาะสีแดงพี่น้องสีแดงอ่ะตัวนี้ลูกของตัวนั้นบ่
แม่นครับตัวนี้ลูกของพี่แม่หัว
ลูกของแม่ใหญ่ลูกของแม่ใหญ่เดี๋ยวแม่ผมก็จะเปิดต่างหากเพิ่นเปิดแยกลูกแยกแม่เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้อยากได้เท่าไหร่พันต่อม
หมื่นห้าร้อยครับผมหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสิบเอ็ดห้าร้อยพี่น้องเพิ่นเปิดไว้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบากผู้น้อยรอๆงามๆสายต่อยอดสายประกันการขาดทุน เอางัวหน่อยไปเลี้ยงเอาปักผู้น้อยไปเลี้ยงบ่มีขาดทุนเพิ่นว่าพี่น้อง
นี่ครับแม่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
แม่อีบีบครับตัวนี้
อ่านตัวนี้แม่บีบาทนี่แม่งัวโครงเขาเอิ้นงัวโครงแยกลูก นี่งัวโครงแม่สีนวลนวลโอ้โครงสร้างดีพี่น้องท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเลยตัวนี้แม่แม่นี่พี่น้องแม่ของแม่บีบตัวนั้น
ผสมแล้วครับเนี่ย
โอ้ผสมแล้ว
ครับผสมแล้ว
ห่วย ผสมแล้วเด้พี่น้องนี่
ผสมไปแล้ว
โอ้ผสมไปแล้ว
ครับผ่านผ่านรอบนึงแล้วครับ
ผ่านรอบนึงแล้ว อ่าเปิดไว้จังไหนผ่านลุง
สองครับผม
ว่าสองคือกันพี่น้องตัวนี้ก็สองซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพี่น้อง
สองหมื่น
ซื้อหนึ่งได้สองพี่น้องตัวนี้หนึ่งตัวสองหัวใจ
แม่แม่อีบีบครับตัวนี้แม่อีบีบ
เอาไปรุ่นเอาแม่ของบีบจะให้ลูกดีดีเบิ้งลูกเพิ่นพี่น้องนั่นเพิ่นแยกออกมาตัวนั้นเพิ่นแยกแล้วพี่น้อง ตัวนั้นเพิ่นเปิดไปหนึ่งหมื่น หนึ่งพันเนาะ ตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนาะโอ้นี่นี่เบิ้งงวดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยปกปูหน่อยแม่สองหมื่นเนาะแม่นี่เนาะ
แม่สองครับ
แม่สองหมื่นท่องพี่น้องนี่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพี่น้องเนาะหนึ่งตัวสองหัวใจเพิ่นว่าเอาไปรุ่นเอา อ่ะถ้าได้เพิ่นใส่ผสมยังไงพ่อหลอด
สายบีบคือเก่าครับ
ใส่บีบคือเก่าพี่น้องโอ้ใส่บีบคือเก่าโอ้ถ้าได้ตัวผู้นี่ตันขนาดเด้
มักสายบีบครับ
แม่แล้วผู้ต่อไปโอ้สุดยอดเลย ผู้บีบนี่บ่ธรรมดาพี่น้องงัวเนื้อโดยตรงขายง่ายใหญ่ง่ายใหญ่เร็วอ่ามาเบิ่งแม่แยกลูกอีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่แม่โครง อ่าตัวนี้บ่ทันผสมตัว
ยั่งครับตัว
ยังเนาะตัวที่ห้าพี่น้องตัวที่ห้าเปิดไว้จังไหนพันนี่ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นหมื่นแปดครับผม
เออหมื่นแปดพันตัวนี้โค้งนี่พี่น้องเป็นงัวโค้งงัวโค้งสร้างสูงร้อย
หัวหลุนครับหัวหัวหลุน
ร้อยห้าสิบได้โลนธรรมชาติพี่น้อง
หัวหลุนธรรมชาติเลยครับ
โอ้โลนธรรมชาติตัวนี้พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเพิ่งแยกลูกพี่น้องเพราะว่าลูกเพิ่นตัวนั้นล่ะนั่นลูกเพิ่นตัวผู้ลูกเถิกแล้วต่อไปลูกแม่ได้พี่น้องนี่เพิ่นยังโครงอยู่ โอ้โครงสร้างดีได้พี่น้องนี่หมื่นแปดพี่น้องหมื่นแปดพันเพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องหนึ่งหมื่นแปดพันเพิ่นเปิดไว้
ครับโอ้ตัวหลายๆครับ
โอเค นี่แม่ที่สองแม่ที่ห้าสุดท้ายแม่สาวที่เด็ดเพิ่นพี่น้องมานี่ แม่สาวแม่สาวพร้อมผสม พร้อมผสมแล้วพี่น้องท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเบิ้งตนโตน้ำไตแข้งขารับประกันตำหนิว่าทุกอย่างพี่น้องอันนี้พร้อมผสมพี่น้อง อ่าแคว ฟัน ฟันน้ำนมโลนพี่น้องอ่าฟันแท้กำลังขึ้นพร้อมผสมแล้วพี่น้องเนาะนี่เบิ้งตนโตเพิ่นท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้องสีแดง สดใสสีปอดเบิดพี่น้องเนาะตัวยาวอาลาดพี่น้องเนาะ
ยาวปอด
ตัวนี้เปิดไว้จังไหน
สองหมื่นครับ
สองหมื่นคือกันตัวนี้พี่น้องแม่สาวตัวนี้สองหมื่นคือกันพี่น้องนี่อันนี้งัวพันเพิ่นเปิดไว้ยกคอกหกตัวไล่ตัวทบทวนสองหมื่น สองหมื่นคือกันบ่อ้อหมื่นแปดเนาะหมื่นแปดพัน ตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบีบโอ้น่าสนใจพี่น้องบีบแม่สาวหน่อยตัวนี้บักผู้น้อยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเด้อพี่น้องบักผู้น้อยข้างในนี่ตัวนี้ละตัวสีใดกำไรพี่น้องเนาะสร้างกำไรได้เลยนี่บักผู้น้อยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแม่ในสองคือกันเนาะ สองหมื่นกันพ่อแม่ท้องนี่พี่น้องตัวนั้นท้องแล้วซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพี่น้อง สุดท้ายที่เด็ดพูดนะแม่มันตัวนั้นสองหมื่นเปิดเปิดไว้พี่น้อง ทุกตัวต่อรองได้ อยากได้โตจังไดหรืออยากได้ไล่โตหรืออยากยกคอกโทรมา หาผ่านตอมได้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรผ่าน
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้า
ห้าหกสองเจ็ด
ห้าหกสองเจ็ด ลดได้ทุกตัวคุยกันได้ทุกตัวเนาะ
ครับผม
บ่มีโปรโมชั่นแต่ส่งฟรีเพราะว่าเพิ่นบ่มีรถไปส่ง <laughs> มารับเอาอยู่คอกอยู่ฟาร์ม
ครับผม
คิดพิเศษให้อีกต่างหากเพิ่นว่าโอเคอ่ะ อ่าก็ขอบคุณผ่านตอมหลายๆที่ให้โอกาสบ้านสมหวังงัวงามมาเปิดราคางัวให้เพิ่นอยู่คอกอยู่ฟาร์มผู้ใดสนใจผู้เลี้ยงผู้ใดสนใจเกษตรกรผู้ใดสนใจหรือนายฮ้อยผู้ใดสนใจอยาก เอาไปต่อยอด เนาะกะติดต่อมาเบอร์ที่เพิ่นฝากไว้อ่ะขอขอบคุณทางผ่านต้อมแล้วก็ผู้ผู้ชมซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะผู้ใดมีขอคอมเมนต์จังใดกะทักทายมาพี่น้องเนาะอ่ะอยากได้งัวตัวใดก็ทักทายมาเพจนี้เออโทรมาอ่า คอมเมนต์มา อ่าใต้คลิปผมก็จะต่อยอดให้เนาะต่อให้ผ่านโลกได้ให้พอผ่านผ่านตอมได้อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อน ขอบคุณ แฟนคลับแฟนเพจที่ให้ ความเมตตาบ้านสมหวังงัวงามมาโดยตลอดขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสีน้ำกันสวัสดีครับ